อาของเจ๊ปุย พาชมวิวสวยๆกันค่ะ
วิวสวยๆที่เขายายเที่ยงค่ะ อ้าว นี่คุณอา กำลังจะเซลฟี่นะ นี่ตอนเช้ารู้สึกอากาศจะเย็น จะมองเห็นถนนไกลๆนะ หนาวเลยแหละ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
นี่ก็เป็น วิวทิวทัศน์ จากรีสอร์ทนะคะที่อำเภอสีคิ้วค่ะ เขายายเที่ยงนะคะ เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ใครมีโอกาสก็ เชิญไปแวะพัก แวะผ่อนคลาย แวะพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะ นี่ค่ะเอา วิวทิวทัศน์สวยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็ขอบคุณคุณอามากๆค่ะที่ ถ่ายวิวสวยๆมาให้ได้ชมกันนะคะ
บรรยากาศตอนเช้า
นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ